สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการบ้าน
โอเคลีโอพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ เดี๋ยวแม่อ่านโจทย์ให้แล้วลีโอทำเองได้ไหมครับ
ได้
โอเค กากบาทจำนวนที่ถูกต้องและระบายสี อ่ะข้อหนึ่งนับก่อนนะว่าหอยมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กากบาทใหญ่ๆที่เลขเก้าเลย
ตรงนี้
โอเค เก่งมาก
ตรงนี้
เก่งมากเลย ต่อไปข้อสอง
ข้อสอง
อ้าวนับสิมีปลาดาวกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
เลขสามอยู่ตรงไหน เก่งมาก ไป
ตรงนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่อ่ะกากบาทไป
อ้าวตรงนี้ไม่ใช่
อ่ะโอเค ตรงนั้นไม่ใช่ อ่ะป่ะ ตรงนั้นถูกต้อง อันนี้คือกากบาท โอเค อีกตัวหนึ่งอีกเส้นหนึ่งเร็วๆเร็ว
ตรงนี้
ๆเร็วๆครับ โอเค ข้อต่อไป ปลามีกี่ตัว ปลามีกี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าเลขห้าอยู่ตรงไหนกากบาทลงไป ถูกต้องเก่งมาก
ตรงนี้
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ครับ จะได้ใหญ่ๆ
ตรงนี้
ตรงนั้นเครื่องหมายบวกหรือเปล่านะ
ใช่
โอเค เก่งมาก ใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ใช่ใช่เก่งมากลากลงไป
ตรงนี้
โอ้โห อันนี้สวยมากเลย ต่อไปแมงกะพรุน
แมงกะพรุนไม่ใช่แมงกะพรุน
แมง แมงกะพรุนมีกี่ตัว นับสิ
หนึ่งสองสามสี่
สี่ตัวใช่ไหม โอเค ไหนเลขสี่อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
โอเค กากบาทลงไป
ตรงนี้
เก่งมาก ลากลงไปเลยครับ ใหญ่ๆเลย โอเค
ตรงนี้
โอเค สุดยอด ต่อไปตัวอะไร
ปะ
ตัวอะไร ปลานีโม่ใช่ไหม
ปาลิโม
ปลานีโม่มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดตัว เลขเจ็ดอยู่ตรงไหน
นี่
โอเค กากบาทลงไป
ตรงนี้ไม่ใช่
ลากลากไปยาวๆ เก่งมาก อีกแค่นึง
ตรงนี้
เก่งมากครับ โอ้ เสร็จแล้วใช่ไหมครับเก่งมากเลย
ใช่
ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โอ้โห เรียวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียวขอตัวไประบายสีก่อน บ๊ายบาย